ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
รถเถ้าแก่จมครับ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ วิ่งดินตามเคยครับวันนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันว่าขุมพลัง 210 ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ขุมพลังแพ้ทราย <laughs> ขุมพลังเรามาเจอทรายครับขุมพลัง มันเป็นจะขึ้นยากอยู่แล้วเดี๋ยวเบิ่งทางขึ้นแล้วถ้าบัดลงไอ้ทรงเนาะ
รู้ไง
บัดลงไงเหรอ
เดี๋ยวเอานั่น ตัดเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวมีโต้ผู้ใดมีหน้ารถอะ
โอ้มีมีดก็เสีย ถอยถอยถอย เลยเลยเลย มาดูข้างหน้ากันครับ โอ้ยขาดซะเนาะสายลัดกลัว เฮ้ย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  เล่นท่ายากแล้วครับ นอนัด หอยเลยมันว่า
บ่ตามกันชนเจ้าติวะ
บ่ตามหรอก หอยมันเดียวออกเลยว่าละครับสีกเนี่ย คันรุดนี่สีกเลยเด้งั้นน่ะเกาะเอา
สอนเนี่ย
เออนี่แหละเกาะนี่แหละ
เอา
ไปไป อะไรเลย เรามาดูขุมพลังว่า จะขึ้นได้ไหมนะครับรถเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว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  ค่อยมาค่อยมา มาเลย เฮ้ยโอ้เดี๋ยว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  เอ้ยล้อมันขวางระวังล้อมันขวางเลย เลย เรียบร้อยครับสายขาด <laughs> ไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม มัดไหมมัดไหมว่ายัง
บ่เปิดเอาท้ายอีกแล้วที่รถไป
<laughs> มัดใหม่ครับมัดใหม่
โอ้ย
เอาเวียนยับขึ้นมาอีก ยับขึ้นมายับขึ้นมาตู้นี่เลย
โอ้ยแค่เดี๋ยวบ่ดีก็ถือ แต่ว่ามันนั่นตู้มาแล้วมันก็นั่นนี่เนาะ
แม่นมันบ่ทรงเนาะ เอาขอดนี่ก่อน ว้า เออ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมมัดขอดให้เขาก่อน เลย
ค่อยๆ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 ส่งค่อยๆส่ง
พอไปวะ มันขึ้นถึงมันขึ้นหมอเนาะ แต่มันขึ้นหมอพร้อมแล้ววะเดี๋ยวตัดอันนี้ใส่ดีกว่า
เรามีดอกไม้ไหม
งานเข้าแล้วครับ
ทางเขาพามา
ทางเขาพามา <laughs> มา
เนี่ยเจ้าของนามาว่าแล้วเนี่ยเขา เอาไปเอาตามมาว่าอะไรวะ เขาได้เอาไอ้รถไถมาเกตให้เพิ่นนะ เอาแล้วลงแล้ว
ต้อง ตัดแต่ง
ถอยออกไปก่อน ถอยออกไปก่อนยังตัดไม่ว่างดี
ต้องเอาน้ำใส่อย่างเชี่ย บื้อเปิดประตูโอ้เปลี่ยน โอ้ยได้ขี้ของเขาพอเนาะคุมพลังเลยนะ เอาแบบล่อหันจุนเลยนะพ่อ เฮ้ย
จริงไม่ได้ ใส่เนี่ย
ใส่เดียว
เลี้ยงเดียว
ไปถอยไป ไป พอไปดอก น้ำมาใส่รถ ขึ้นแท้เอาน้ำใส่อะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะขึ้นได้ไหมขึ้นยังไง พ่อเอาซ้ายอ่อยนะพ่อ
ทางก็ไปไม่ได้
สรุปคือเอาไม่ขึ้นครับเราต้องใช้เส้นทาง เส้นใหม่นะครับก็คือปล่อยให้ เฒ่าแก่กับลุงน้องเบิ่งกันเอารถอยู่หั่นละ นะครับเราใช้เส้นใหม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบเฮึบ ดินทรายหลายหลายพี่น้อง ทรายเยอะมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อ ของ บ้านเก่าใหม่นะครับ บ้านเก่าใหม่ ตำบลบ่อใหญ่นะครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่ง อยู่ที่บ้านผมเองละไป บ้านใกล้เลียนเคียงกันนะครับ มาใส่แก
มาดีใกล้มาใจล่ะ
เอาดินไปส่งเพื่อน โอ้ ผู้บ่ากูไป นี่เถ่ากันแถวอ่ะ ส่วนมึงเถ่าซะแล้วกูดีซ้ำใดเนี่ย นะว่ากันไปครับตามอายุไปละ ปล่อยมาผู้เดียวคือมีมัวโอ้มีเพี้ยนมาอยู่ครับมีเพี้ยนมาอยู่ นี่แหละพี่น้องไอ้ขาซ้ายกับมองนี่แหละเด้อ นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ย หายใจว่าทั่วท้องเลยพี่น้อง ตายว่ากูอะไปเด้อลูกเอ้ยไปเด้อ ไปลูกไปไปไป ไปเด้อลูกเอ้ยโอ้ตาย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  ผมพลังเหมือนกันครับคุมพลัง175ใส่เลย แต่คนยางกับข้าดินี่ ไงง่องเลยพี่น้องหลังๆ คนเดินยังคานะครับนี่ รถเป้านี่อยากบอกเยอะกับรถเป้าอ่ะ นู่นครับ เอาเกียร์กับลูกน้องเอาอันนี้พุ่นละขั้นกันนี้พุ่น ส่วนของเราก็เดินทางต่อครับ ที่จริงก็จะลัดออกมาออกตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ลัดมาออกตรงนี้โอ้ปลอดภัยแล้วกู นึกว่าจะได้ลั่นทงแล้ว โอ้ขุมพลัง205ก็ตามหลังมาติดๆครับ อย่ามาคุมแซงผมไม่ได้ครับ ซึ่งเราก็ไม่ให้แซงครับเพราะว่ามันไม่มีที่แอบ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็ขึ้นคอนกรีตแล้วครับ คอนกรีตกับทรายปลูกบนแล้วเหรอพี่น้องเลย ก็จะเอาไปเทในบ้านนะครับท่านผู้ชมก็ จักบาทละ200กว่าบาทนะครับเกียรติพร้อม รถไถ50นะครับ แมคโคร80นะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงเขาพร้อมนะครับ แมคโคร80รถดำก็น่าจะอยู่ประมาณ120นะครับ รับมาก็น่าจะประมาณ250พร้อมเกตนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างยังว่าค่าดันแพงมาดิ ปกติค่าดันจะกองละ30 บาทแต่ตรงนี้ก็คือเขาดันเข้าบ้านนะครับ ดันเข้าเฮียน นะครับ ก็ราคาก็ พอไปได้มาได้ครับ อยู่ได้ทั้งรถแล้วก็ ผู้ใช้บริการ นะครับก็จะได้ออกมาแต่ละรถก็ ลำบากพอสมควรนะครับ ก็จะบืนทรายออกมาเนาะพี่น้อง วันนี้ผมก็เติมน้ำมันไป ครึ่งถัง นะครับใช้น้ำมันไปครึ่งถังตอนนี้ก็ เกือบจะถึงครึ่งแล้วนะครับก็น่าจะหมดไปประมาณในราวๆ500หรือเปล่า500โอ้ยไม่ใช่สิ น่าจะหมดไปราวๆประมาณสัก600-700หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ โอ้ สาวบ้านนี้ไหม เมื่อวานแต่ขุมพลังพี่น้อง ขันเจอซ้ายเด้า นะครับ เป็นเหมือนกัน มาแพ้อันนี้อีกหนักหัวนะครับ อันนี้เราก็จะออกถนนใหญ่ รถก็จะเยอะๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวเปิดไฟให้คันนี้แซงไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นรอบของเขา แซงเลยหามแซงเลย นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทนะครับเดี๋ยวจะไปจบคลิปอยู่ที่ที่เท ไม่รู้ว่าจะเห็น ไส้กรอก เมียง วรบือ นี่ครับก็มาเลี้ยวข้างโรงเรียน นั่น สาวสำน้อยก็ เล่นหมากเก็บครับ <laughs> ส่วนวัยรุ่นก็มาขอสามชานะครับตั้งแต่ เมื่อเช้านะครับ ก็เลยไม่จัดให้นะครับไม่จัดให้ ขนาดรถก็เสียงดังแล้วก็ง่ายง่องพอสมควร โอ้ไส้กรอก จะให้ดูไส้กรอกก่อนครับ โอ้เห็นซ้ำพวกเจ้า เห็นว่าอยู่ซื้อผ้าแดง นอนอยู่อูเขียวๆ นี่ครับก็ถอยทีเข้าตรงนี้นะครับยกบ้าน ตอนนี้ก็ เข้าแล้ว น่าจะอยู่ประมาณ50เที่ยวนะครับเต็ม50เที่ยวกำลังจะเต็มครับ ก็เหลือจากกลางๆบ้านขึ้นมาหาตรงนี้นะครับ นี่เสียพนัสครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ